ใครถึงมีมนุษย์มาอยู่ในบ้านของเราได้ แกคิดจะทำอะไรกับเรเนียน่ะ เอ๋ ฉันไม่ได้ทำ หุบปาก ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ เหวอ ถึงหน้าตาจะน่ารักก็เถอะ แต่ทำไมถึงได้ดุร้ายแบบนี้เนี่ย เรเนียคือครอบครัวคนสำคัญของฉัน นี่เดี๋ยวก่อนสิ เราจะวางเธอตรงนี้นะ แล้วมนุษย์อย่างแกมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่ไม่มีของมีค่าหรอกนะ ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้มาเอาอะไรที่นี่ทั้งนั้นแหละ งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ แกคงมาเพื่อจับมนุษย์สัตว์ไปทรมานสินะไอ้โรคจิต นั่นเป็นสิ่งที่มนุษย์อย่างแกชอบทำใช่ไหมล่ะ พูดอะไรของเธอเนี่ย อาจารย์ ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะเมียว เตสึยะ เขาช่วยเขาไว้ต่างหากล่ะเมียว อะไรนะ ขอโทษนะสำหรับที่เรื่องเมื่อกี้ด้วยน่ะ เทสึยะ อย่างที่อย่างอย่างนี้นี่เอง แมงมุมกิ้งก่าพิษ และก็วิญญาณแห่งความตายสินะ ขอบคุณมากที่ดูแลเรเนียให้ฉัน ไม่เป็นไรหรอก แค่แก้เรื่องเข้าใจผิดนี่ได้ผมก็ดีใจแล้วล่ะ อาจารย์ดีใจมากเลยเงี้ยว มนุษย์สัตว์ประเภทไหนกัน ถึงได้มีร่างกายเป็นตุ๊กตายัดนุ่นแบบนี้ อะเลเหรอ อเลเหรอ อืม อเลเพศหญิง ชื่อ เมดซับเฟิร์ส อายุ แปดสิบเอ็ด เลเวล เจ็ดสิบเจ็ด เลเวลตัน แปดสิบห้า เป็นเผ่าพันธุ์ที่เชี่ยวชาญในการใช้เวทมนต์อย่างมาก ปกติแล้วแล้วจะอาศัยอยู่ในป่าพวกเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุยืนยาว นั่นมันสกิลประเมินงั้นเหรอ มันเป็นสกิลหายากที่มีค่า มีแค่มังกรที่มีปัญหาและปีศาจระดับสูงเท่านั้นที่จะใช้ได้ ทำไมมนุษย์อย่างนายถึงใช้มันได้ล่ะ เอ๊ะ มันเป็นสกิลหายากเหรอเนี่ย นี่นายเป็นใครกันแน่ ก็นะ นายก็คงมีเหตุผลของตัวเองนั่นแหละ ยังไงฉันก็ยังติดหนี้บุญคุณนายอยู่ งั้นฉันจะแนะนำตัวอีกครั้งนะ ฉันชื่อว่าแม็กซัมเฟิร์ส ที่มีสภาพแบบนี้ก็เพราะว่าฉันโดนสาปอยู่นะ จริงๆแล้วฉันเป็นถึงเจ้าหญิงเอลฟ์เลยนะ เป็นเอลฟ์จริงๆเหรอเนี่ย ถ้าไม่มีสกิลประเมินเราก็คงไม่เชื่อที่เธอพูดหรอก นิดอกภูมิใจ เพื่อเป็นการแสดงน้ำใจฉันจะยอมให้นายนอนพักที่นี่ก็ได้ จริงๆแล้วผมอยากจะรู้วิธีออกไปจากที่นี่แห่งนี้มากกว่านะครับ เมื่อกี้นายพูดว่าอยากออกไปจากหุบเขานี้งั้นเหรอ เรื่องนั้นคงจะยากหน่อยนะ ถ้าเดินก็คงใช้เวลามากถึงสามสิบวัน และนายก็ไม่มีทางหนีวิญญาณแห่งความตายได้ด้วย ถึงจะมีทางออกอยู่อีกทาง แต่มันก็ถูกโกเลมที่แข็งแกร่งปิดทางไว้อยู่ดี ถ้ายังอยู่ในร่างเดิม ฉันสามารถจัดการกับมันได้อย่างสบายเลยนะ แต่เพราะว่าถูกสาป ฉันก็เลยทำได้ทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะพวกเราเองก็อยากออกไปจากที่นี่เหมือนกัน อาจารย์ เขาสามารถเอาชนะโกเลมได้นะ ถ้ามีเทสึยะมาช่วยอีกแรงนะ อาจารย์ช่วยสอนพวกเราด้วยละกัน แล้วก็เราต้องทำได้แน่นอนเลยล่ะเงี้ยว และพวกเราก็จะได้ออกไปจากที่นี่ด้วยกันยังไงล่ะเงี้ยว เฮ้อ ก็ไม่รู้สินะ เทสึยะเอา status ของนายให้อาจารย์ดูสิเงี้ยว เขาเชื่อว่าถ้าอาจารย์ได้เห็นจะต้องยอมช่วยเราแน่เลยล่ะเงี้ยว เราจะเอามันให้คนอื่นดูได้ด้วยเหรอเนี่ย ต่อให้เห็น ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะเปลี่ยนใจหรอกนะ ครับ เอ๋ เลเวลสูงสุดเรื่องนั้นเหรอ แล้วค่า status พวกนี้มันอะไรกันเนี่ย เลเวลหนึ่งไม่มีทางมี status แบบนี้ได้หรอก นอกจากนี้นายยังมี skill มากมายที่มนุษย์ไม่มีทางมีได้ด้วยสินะ และฉันก็ไม่เคยเห็นได้ยินเรื่อง skill ดูดซับดูดกลืนซาดูดกลืนศพนี้มาก่อนเลยด้วย มันทำให้ผมสามารถดูดูด status และ skill มาจากศพได้นะครับ เพราะมี skill นี้อยู่ผมถึงรอดตายมาได้จนถึงตอนนี้แหละ อาจารย์มีปัญหาเหรอเมียว ถ้านายสามารถเพิ่ม status ได้แบบนี้แล้วก็บางทีนายอาจจะปราบโกเลมนั้นได้ก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้น นายไม่เคยมาจับดาบมาก่อนเลยในชีวิตสินะ แปลว่านายไม่ มันก็แค่ มันก็เป็นแค่ไออ่อนแอที่เคยเจอแต่ความสงบสุข ฉันจะฝึกนายเอง อันดับแรกก็ฝึกเหวี่ยงดาบหนึ่งพันครั้ง แล้วก็ต้องมีประสบการณ์ในการต่อสู้จริงด้วย จงปราบกอบลินพวกนั้นด้วยดาบไม้นี่ซะ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ เจ้าพวกนี้มันไม่อ่อนแอไปหน่อยหรอครับ นายคิดว่าศัตรูมันจะเมตตานายหรือไง ถ้านายไม่ฝึกฝนการใช้ดาบอย่างถูกวิธีแล้วก็ มีกี่ชีวิตก็ไม่พอหรอก ย่อเอวลงไปแล้วก็เชิญขว้างขึ้นได้เลย ยืดหลังให้ตรง แล้วสายตาก็ต้องมองที่ศัตรูตลอดเวลาด้วย ต่อไปก็รีบเอาประชิดพวกมันและจัดการพวกมันทั้งหมดเลยซะ อย่า ดาบเขาไม่ได้ใช้กันแบบนั้นซะหน่อย ดูเหมือนว่านายจะไม่เคยต่อสู้มาก่อนจริงๆสินะเนี่ย แปลกชะมัด นี่เราจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอ แค่ใช้สกิลดูดกลืนศพเพิ่ม status ไปเรื่อยๆก็น่าจะพอแล้วนี่นา ไม่ว่าการโจมตีจะรุนแรงสักแค่ไหน แต่มันก็จะไม่มีค่าอะไรเลยถ้าโจมตีไม่โดนเป้าหมายแล้วนะ ทักษะของนายจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้าได้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอทุกวัน status ไม่ใช่ทุกอย่างหรอกนะ การรู้วิธีดึงพลังของตัวเองออกมาใช้กับการไม่รู้มันต่างหากกัน ราวฟ้ากับเหวเลยล่ะ นี่คือความสำคัญของสกิลสินะ อดีตเด็กติดเกม อย่าห่วงไปเลยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ฉันจะเปลี่ยนนายให้กลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งได้อย่างแน่นอน สมกับเป็นอาจารย์จริงๆ เมียว อาจารย์ อาจารย์ ฮ่าฮ่า แต่ยังไงก็ต้องใช้เวลาละนะ แต่มันก็ยังมีอีกพลังหนึ่งที่ไม่มีอะไรสามารถเทียบได้อยู่ มันเป็นพลังที่มีแค่คนที่ผ่านเลเวลที่กำหนดได้เท่านั้นที่จะมีได้ เลเวลเท่าไหร่หรอครับ เลเวลเก้าสิบไงล่ะ ใครก็ตามที่สามารถไปถึงระดับนั้นได้ จะมีพลังมากพอจะทำลายทั้งประเทศได้ ด้วยพลังคนด้วยตัวคนเดียวเลยล่ะ ก็นะคนที่จะมีพลังระดับนั้นได้ก็น่าจะมีแค่จอมมารแล้วก็ผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมาต่างโลกนั่นละนะ นี่แล้วถ้ามีเด็กที่มีเลเวลสูงสุดร้อยยี่สิบห้าอยู่ เด็กที่ว่านี้จะมีพลังมากขนาดไหนหรอครับ เลเวลที่เวอร์แบบนั้นมันอะไรนะ ก็นะ ถ้ามีคนแบบนั้นอยู่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นปีศาจที่สามารถทำลายโลกทำลายได้ด้วยตัวคนเดียวแล้วนะ ท่านนี้แหละ กำลังดีเลย ขอบคุณมากนะ แต่เนี่ยอาหารเย็นใกล้จะเสร็จแล้วนะ โอเค สบายตัวจัง ไม่สิ บ้านหลังนี้ มันจะสบายสะดวกสบายมากเกินไปแล้ว ไม่ใช่ว่าที่นี่มันคือ ก้นบึ้งของเหวนรกหรอ ฉันจะฝึกให้นายให้แข็งแกร่งขึ้นเองเชื่อฉันสิ เยนั่นเป็นใครกันแน่นะ ไร เราได้เรียนรู้หลายๆอย่างในระหว่างที่อาศัยอยู่กับเมก อย่างเช่นเวทมนต์จะใช้ เอ็ม พี มากกว่าสกิล แต่ก็จะมีความรุนแรงมากกว่าด้วย นอกจากนี้เราก็ได้เรียนวิธีต่อสู้และเอาชีวิตรอดในโลกนี้ด้วย แต่ยิ่งเราได้เรียนรู้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้รับสึกเอ้ยได้รับ รู้ถึงอันตรายของเรื่องนี้นั้นเรื่องนั้น เลือดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันว่าเกินไปแล้ว เราจะไปเจอกับเจ้าพวกนั้นอีกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าต้องดูดกลืนศพเท่าไหร่ถึงจะอยู่ในระดับเดียวกับพวกนั้น ถ้าพวกนั้นมีพลังระดับทำลายทั้งประเทศได้เราจะทำยังไงนี่ เราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอีกต่อไปแล้ว อาเรเนีย เธอมาทำอะไรที่นี่ โวกโวกเวกอะไรกันน่ะ เออ ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าเรเนีย เขาอยากอาบน้ำก่อนกินข้าวเย็นน่ะ เรื่องแค่นี้เองไม่เห็นจะต้องโวยวายเลยนะเนี่ยนะ ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นล่ะ อาจารย์เองก็อยากจะอาบน้ำเหมือนกัน ใช่ไหมล่ะเนียว ใช่ไม่ได้แล้วนะ หวังว่าเทสึยะจะไม่ตื่นเต้นเกินไปหลังจากที่ได้เห็นเรือนร่างอัน อายวนของฉันเข้าไปแล้วนะ พุง ไหล่ หู เจ้าตุ๊กตาหมีนี่มันพูดบ้าอะไรของมันอยู่เนี่ย ขอโทษนะอาจารย์ช่วยถูหลังให้เขาหน่อย ได้ไหมเนียว ได้สิได้สิ อู้รู้สึกดีสุดๆเลยเนียว นี่เรากำลังดูอะไรอยู่เนี่ย มานี่สิเทสึยะ เดี๋ยวเขาจะถูหลังให้นะเมียว ไอ้น่ะไม่ต้องหรอกฉันทำเองได้นะ ถ้าไม่รีบ เขาละก็น้ำมันจะเย็นหมดนะ เวอ นั่นมันก็แค่แผลเป็น ที่ได้มาตอนสู้กับกิ้งก่าพิษน่ะ ถึงจะรักษาแผลหายแล้ว แต่รอยแผลเป็นสิ่งที่ยังอยู่ เราต้องขอโทษจริงๆนะเนียว ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรหรอก ก็นะ ดูเหมือนว่านายจะเป็นมนุษย์ที่สามารถเชื่อใจได้คนหนึ่ง ฉันจะยอมให้นายเป็นหนึ่งในครอบครัวของฉันก็ได้ ครอบครัวเหรอ สถานการณ์แบบนี้มันอะไรน่ะ เทสึยะ ล้างผมให้เขาหน่อยได้หรือเปล่า เงี้ยว เอ๊ะ ได้สิ ก็นะ คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ๊ะ เทสึยะ นี่นายแอบจับหูของเขาหรอกเหรอ ว่าไงนะ เทสึยะ ไอ้คนโรคจิต นึกแล้วเชียวว่ามนุษย์มันไว้ใจไม่ได้ ไม่ใช่นะ ฉันแค่ไม่คุ้นกับสามัญสำนึกของคนที่นี่เท่านั้นเอง หรือนี่จะเป็นความแตกต่างของเผ่าพันธุ์ หรือว่าแค่วัฒนธรรมกันนะ